สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันค่ะ สมทวิน อัตพร ผู้ช่วยเจ้าพนักงานประชาสัมพันธ์องค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันพาคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ มาพบกับโครงการดีๆ ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์อีกหนึ่งโครงการนะคะ ซึ่งได้จัดกันเป็นประจำทุกปีอะค่ะ นั่นก็คือโครงการค่ายบำบัดฟื้นฟูและปรับเปลี่ยนพฤติกรรมผู้ต้องขังติดยาเสพติดค่ะ และในปีนี้นะคะ ได้จัดขึ้นในวันที่ 28 เมษายน ถึงวันที่ 4 พฤษภาคม 2557 ค่ะ ในช่วงเช้าค่ะ ที่เรือนจำจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ได้รับเกียรติจากท่านคณีทิพย์บุญญเกตค่ะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดค่ะ และในช่วงบ่ายที่เรือนจำอำเภอหล่มสักนะคะ ได้รับเกียรติจากท่านวรโชติ สุคนขจร ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ ได้มาเป็นประธานเปิดค่ะ และเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศพร้อมๆกันเลยค่ะ
โครงการ ค่ายบำบัดฟื้นฟูและปรับเปลี่ยนพฤติกรรมผู้ต้องขังยาเสพติดประจำปีพ.ศ. 2557 ณ วันนี้ ตามที่จังหวัดเพชรบูรณ์ได้มีนโยบายให้หน่วยงานภายในจังหวัดเพชรบูรณ์ดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดโดยมุ่งเน้นให้ทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วมอย่างเป็นรูปธรรมและต่อเนื่องตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล ภายใต้กรอบและแนวทางการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดปีงบประมาณพ.ศ. 2557 เพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปตามแผนและยุทธศาสตร์พลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดพ.ศ. 2555 แผนงานที่ 2 การแก้ไขปัญหาผู้เสพและผู้ติดยาเสพติดโดยเฉพาะผู้ต้องขังติดยาเสพติดที่ต้องได้รับการแก้ไขบำบัดฟื้นฟูเพื่อให้กลับมาเป็นพลเมืองที่ดีของสังคม
เนื่องจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ท่านวิเชียร จันทรโณทัยติดราชการจึงมอบหมายให้ผม รองผู้ว่าราชการจังหวัดมาทำหน้าที่ในวันนี้แทนผมรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการค่ายบำบัดฟื้นฟูและปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของผู้ต้องขังติดยาเสพติดประจำปี 2557 ในวันนี้ ตามที่ศูนย์ปฏิบัติการพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ร่วมกับเรือนจำจังหวัดเพชรบูรณ์ได้บูรณาการร่วมกันจัดทำโครงการค่ายบำบัดฟื้นฟูและปรับเปลี่ยนพฤติกรรมผู้ต้องขังยาเสพติด
ท่านรองคะอยากให้ท่านรองเนี่ยพูดถึงประโยชน์ของโครงการนี้หน่อยค่ะ
ครับ ต้องกราบเรียน ท่านหัวหน้าส่วนราชการพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับโครงการบูรณาการการทำงานร่วมกันระหว่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์โดยท่านอัครเดชทองใจสดและท่านผู้บัญชาการเรือนจำรวมทั้งนักโทษทั้ง 1,600 คนที่มีโครงการนี้เกิดขึ้นมาก็คือโครงการบำบัดเยียวยาผู้ติดยาเสพติดในเรือนจำจังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งปีนี้นับเป็นปีที่ 5 แล้วผมในความคิดเห็นของผมหรือของจังหวัดเพชรบูรณ์เองเนี่ยมองว่าโครงการนี้เกิดประโยชน์กับ ภาคสังคมของไทยเราเป็นอย่างมากโดยเฉพาะในจังหวัดเพชรบูรณ์เพราะว่า คงจะหาหลายๆแห่งที่ไม่มีโอกาสได้ทำแบบนี้แต่แนวความคิดของท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยมีแนวความคิดที่เป็นองค์รวมก็คือการบูรณาการทำงานร่วมกันในการแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยเฉพาะในทุกๆปีเนี่ยทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์โดยท่านนายกเนี่ยนะครับได้สนับสนุนงบประมาณปีหนึ่งไม่ต่ำกว่า 500,000 บาทซึ่งปีนี้เนี่ย สนับสนุนถึง 600,000 กว่าบาท ในการดำเนินการในเรื่องนี้รวมทั้งการสร้างโรงอาหารให้กับผู้ต้องขังที่อยู่ในนี้ด้วยนะครับ
ค่ะอยากให้พูดถึงปัญหาของยาเสพติดในปัจจุบันเนี้ยค่ะ
ครับสำหรับปัญหายาเสพติดในปัจจุบันนี้ถ้าเรา จะมองภาพรวมนะครับก็คือเป็นปัญหาของชาติอย่างรุนแรงที่เกิดขึ้นเพราะว่าในแต่ละปีเนี่ยเราจับยาเสพติดได้มากมายมหาศาลแต่ยาเสพติดนั้นยังไม่หมดไปจากสังคมไทยเราก็ขึ้นอยู่กับการสร้างจิตสำนึก การมีจิตสำนึกของพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งหมด พวกเราเป็นส่วนราชการเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเรามีส่วนร่วมก็จริงอยู่นะครับแต่จริงๆแล้วการสร้างจิตสำนึกต้องเกิดด้วยตนเองก็คือประชาชนครับ
สุดท้ายนี้นะคะอยากให้ฝากนะคะข้อคิดเกี่ยวกับยาเสพติดให้กับน้องๆเยาวชนหน่อยค่ะ
ครับที่เรามีวันนี้ในเรือนจำจังหวัดเพชรบูรณ์นี่เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะช่วยเหลือภาคสังคมได้เราไม่อยากให้น้องๆหรือพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดเพชรบูรณ์หรือคนไทยทั่วไปต้องมาอยู่ในนี้เหมือนแบบนี้นั่นก็คือการก้าวเดินเพียงแค่ผิดพลาดเพียงครั้งเดียวฉะนั้นการมีจิตสำนึกในเรื่องป้องกันและปราบปรามยาเสพติดรวมทั้งบำบัดรักษาเนี่ยมันเป็นหัวใจของการทำงานเป็นหัวใจของการเลิกยาเสพติดในประเทศไทยเลยครับ
ขอบคุณท่านรองมากๆค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ท่านคะอยากให้พูดถึงนะคะประโยชน์ของโครงการนี้ค่ะ
ครับก็องค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยโดยท่านนายกอัครเดชทองใจสดเนี่ยได้จัดโครงการบำบัดและฟื้นฟูผู้ต้องขังติดยาเสพติด ให้กับเรือนจำจังหวัดเพชรบูรณ์แล้วก็เรือนจำจังหวัดลมสัก นะครับเป็นเวลาติดต่อกันมาหลายปีประโยชน์ที่ได้รับจากโครงการนี้ก็ทำให้ผู้ต้องขังเนี่ยให้รู้ว่าตัวเองเนี่ยยังมีคุณค่าสามารถกลับตัวไปใช้ในชีวิตในสังคมได้แล้วก็ สังคมด้านนอกเนี่ยยังยินดีต้อนรับพวกท่านอยู่แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยจะได้เลิกยาเสพติดอย่างเด็ดขาดเพื่อที่จะไปใช้ชีวิต ในสังคมต่อไปได้
ค่ะแล้วมีการวางแผนเรื่องงบประมาณยังไงบ้างคะของโครงการ
ก็งบประมาณเนี่ยทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์โดยท่านนายกอัครเดชเนี่ยได้จัด งบประมาณสำหรับโครงการบำบัดฟื้นฟูเนี่ยให้กับเรือนจำภายในจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปีซึ่งเราก็จะทำงานแบบบูรณาการร่วมกันกับเรือนจำจังหวัดแล้วก็หน่วยงาน ทาง แพทย์แล้วก็สาธารณสุขของจังหวัดเพชรบูรณ์ด้วยครับผม
และอาคารที่จะสร้างขึ้นเนี่ยค่ะมีประโยชน์ยังไงบ้างต่อนักโทษคะ
คือเริ่มแรกเนี่ยที่เราเข้ามาเนี่ยอาคารอย่างด้านซ้ายมือที่เห็นอยู่เนี่ยนะฮะเป็นอาคารที่มี
ค่ะ
ความชำรุดทรุดโทรมแล้วก็เสื่อมสภาพรวมทั้งเป็นโรงอาหารที่แออัดยัดเยียดทางเรือนจำจังหวัดเพชรบูรณ์ก็ได้ของงบประมาณไปยังท่านนายกอัครเดชทองใจสดเพื่อจะจัดสร้างโครงการ โรงอาหารเพื่อให้ผู้ต้องขังได้ มี พื้นที่ที่จะรองรับในการใช้ชีวิตอย่างสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นก็ได้จัดงบประมาณมาให้ในการสร้างอาคารแห่งนี้เนี่ยนะฮะ
ค่ะแล้วประโยชน์นะคะของอาคารที่จะสร้างขึ้นเนี่ยมีประโยชน์ยังไงต่อนักโทษบ้างคะ
ก็ทำให้ชีวิตสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะฮะสำหรับอาคารตรงที่เรายืนอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยได้ร่วมกับจังหวัดเรือนจำจังหวัดเพชรบูรณ์ที่จะทำเป็นอาคารเพื่อให้ผู้ต้องขังเนี่ยได้จัดกิจกรรมได้มีพื้นที่ทำกิจกรรมทานอาหารแล้วก็ ใช้ชีวิตรวมทั้งกันแดดกันฝนได้ดียิ่งขึ้นครับผม
อืม ค่ะแล้วสุดท้ายนี้นะคะอยากให้ฝากถึงน้องๆเยาวชนนะคะที่กำลังดูอยู่ตอนนี้เรื่องของยาเสพติดค่ะ
ครับก็ฝากถึงผู้ปกครองแล้วก็เยาวชนรวมทั้งพี่น้องในจังหวัดเพชรบูรณ์ว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยไม่เคยทอดทิ้ง ผู้คนทุกกลุ่มนะครับซึ่งทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยโดยท่านนายกอัครเดชเนี่ยถ้าดูแลตรงไหนได้ท่านจะรีบไปดูรวมทั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็จะพยายามจัดสรรงบประมาณ เพื่อมาดูแลคนทุกกลุ่ม ทุกจุดแล้วก็ทุกชุมชนนะที่สามารถที่จะทำได้เราจะทำให้พวกเขามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นแล้วก็ทำให้เขามีความพึงพอใจในชีวิตรวมทั้งให้รู้จักตัวเองว่ามีประโยชน์ต่อสังคม มากในอนาคตครับผม
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
แผ่นดิน ทรงสถิตเหนือเกล้าชาวไทย ศูนย์รวมใจให้แผ่น ดิน พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดชมหิตลาธิเบศรรามาธิบดีจักรีนรบดินทร์ 几声秋我托托一副面孔，热辣一时真唱，那就是舞台上的传奇。变变变变变，看看看，举手快如电，快如电，变变变，好潇洒好浪漫。说是不是那是不瞒，男子不会活的这不难。三岁的远看近看，前看后看，左看。说是不是那是不瞒，男子不会活的这不难。三岁的远看近看，前看后看，左看右看，左看右看，上看下看，观看四方看，硬是好帅心情。
ละอายอย่ามีน้ำปมด้อย หนังซอยไว้สิ้นทุกอย่าง ละเศร้าเสียหลักย้อนหากหางสะเด้ออายอย่าอ่อนแอ ละเขาบอกอายแท้ กะหูแก่ได้ใจดี
เจ้าจงควักถุงขายไว้ซื้อกิน กอดลูกน้ำตาไหลริน แววยินลูกน้อยร้องจ้า เจ้ายังไม่เข้าใจหรอกนะ ว่าพ่อโดนมาตรา21
ไทยเอ้ยข้าเค ยไทยทาง เดี๋ยวนี้เจ้ามาทิ้งจากฝากให้เป็นรอยไผ่ช้าง
ขอบคุณครับ
เสียงปรบมือดังสนั่นหวั่นไหว
ใครปรบมือให้ตลกซุปเปอร์แคท
เป็นยังไง
ขอได้ออกไปเร็วๆนะครับ
โอ้โห
ค่ะท่านมาที่นี่ทุกปีใช่ไหมคะที่นี่เนี่ยมีความแตกต่างเปลี่ยนแปลงบ้างหรือเปล่าคะ
ครับก็ปีนี้รู้สึกว่า เรือนจำของอำเภอหล่มสักแห่งนี้เป็น เรือนจำที่มีประชากรเพิ่มมากขึ้น ปีที่แล้วถ้าจำไม่ผิดเนี่ย จะมีผู้ต้องขังทั้งหญิงและชายเนี่ยประมาณ800คน แต่ปีนี้เท่าที่สอบถามผู้บัญชาการเรือนจำเนี่ยปีนี้ผู้ต้องขังเพิ่มมาเป็น984คน เพิ่มจากปีที่แล้วประมาณ184คนครับแล้วก็สิ่งที่แตกต่าง ออกไปอีกก็คือเรื่องสถานที่ นะครับเพราะว่าปีนี้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยได้ร่วมกับทางอำเภอเรือนจำอำเภอหล่มสักเนี่ยได้อุดหนุนงบประมาณในการ สร้างสิ่งอำนวยความสะดวกหรือว่าโครงสร้างอย่างเช่น หลังคาเรือนหลังคาโรงอาหารนะครับเพื่อที่จะให้ผู้ต้องขังเนี่ยได้ลด อาการของ ความแออัดนะครับซึ่งทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็ได้สนับสนุนเป็นค่าวัสดุก่อสร้างมาให้แต่ว่าใช้แรงงานของผู้ต้องขังที่มีอยู่แล้วครับก็ เราสังเกตจากสภาพแวดล้อมก็มีการเปลี่ยนแปลงไปพอสมควรเหมือนกันครับ
ค่ะโครงการนี้เนี่ยในอนาคตเนี่ยคิดว่าจะมีการต่อยอดอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
มีแน่นอนนะเพราะว่าโครงการ ค่ายฟื้นฟูผู้ต้องขังและบำบัดผู้ต้องขังที่ติดยาเสพติดเนี่ยเป็นโครงการที่มีความสำคัญของพี่น้องในจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นอย่างยิ่ง ถึงแม้เราจะทำมาติดต่อกันเป็นระยะเวลาหลายปีแล้วก็ตามแต่ว่า ผู้ต้องขังที่ติดยาเสพติดเนี่ยก็ยังเพิ่มขึ้นอยู่ แต่เราก็มีความคิดทางนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยก็ยังมีความคิดว่าถ้าเราไม่ทำอะไรขึ้นเลยเนี่ย ภาระของผู้ต้องขังเนี่ยแล้วก็ประชาชนที่ยังไม่มีความรู้เรื่องยาเสพติดเนี่ยก็จะยิ่งมากยิ่งขึ้นรวมทั้งผู้ต้องขังที่ เข้ามาอยู่ในสถานที่แห่งนี้แล้วเนี่ยก็ยังจะไม่ได้รับการบำบัดแล้วก็ฟื้นฟูกลับไปสู่โลกภายนอกก็ยังเป็นที่ไม่ยอมรับของสังคม แต่ว่าโครงการนี้สิ่งที่ดีที่สุดก็คือเป็นโครงการที่บำบัดแล้วก็ฟื้นฟูผู้ต้องขังที่ติดยาเสพติดให้เลิกโดยเด็ดขาด พร้อมที่จะเข้าไปสู่อ้อมอกของชุมชนของพี่น้องในสังคมภายนอกได้อย่างมีความสุขครับ
ค่ะทีนี้เห็นบอกว่ามีการจัดกิจกรรมที่ช่วยคลายความเครียดกิจกรรมตรงนี้เนี่ยช่วยได้มากน้อยแค่ไหนคะ
ครับเป็นอันรู้กันนะครับเป็นอันที่ว่ารู้กันเพราะว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยพร้อมทั้งผู้บัญชาการเรือนจำทั้งสองแห่งทั้งอำเภอหล่มสักแล้วก็จังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ย เราจะทำงานร่วมกันทุกปีจะบูรณาการร่วมกันทุกปีแล้วก็ โครงการนี้จะเป็นการคลายเครียดให้กับพี่น้องผู้ต้องขังทั้งหญิงและชายเพราะว่า1ปี จะมีคนภายนอกเข้ามาเยี่ยมพร้อมทั้งสิ่ง ความบันเทิงไม่ว่าจะเป็นศิลปินดารานักร้องตลกนะครับซึ่งจะมาทำให้เขาคลายเครียดได้ช่วงระยะเวลาหนึ่งซึ่ง เป็นความรอคอยนะฮะเป็นสิ่งที่พวกเขารอคอยว่าปีนี้เขาจะต้องได้พบกับสิ่งนี้ องค์การบริหารส่วนจังหวัดแล้วก็ผบ.เรือนจำจะต้องนำสิ่งดีๆเข้ามา ให้กับพวกเขาได้ความรู้ได้คลายเครียดพร้อมทั้งได้ พร้อมกับที่จะบอกกับไปสังคมภายนอกว่าพวกเราไม่เคยทอดทิ้งเขานะครับ
กิจกรรมตรงนี้นะคะก็ทำมาหลายปีแล้วนะคะแต่ว่าก็ยังมีนะคะนักโทษเนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะในทุกๆปีเนี่ยตอนนี้มีความรู้สึกหนักอกหนักใจหรือว่าต้องมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบยังไงบ้างหรือเปล่าคะ
ครับตรงในส่วนที่ผู้ต้องขังเพิ่มเนี่ยผมคิดว่าเป็นการกวาดล้างของเจ้าหน้าที่บ้านเมืองเข้มข้นขึ้นนะครับเข้มข้นขึ้นเพราะว่า เราจะสังเกตได้จากทางรายการทีวีต่างๆเพราะว่าจะมีการระบาดของยาเสพติด มากกว่าเดิมนะครับเพราะเราสังเกตได้จับได้แต่ละครั้งเนี่ยจำนวนหลายล้านเม็ด หลายแสนเม็ดซึ่งนะครับซึ่งมันก็เป็นปัญหาระดับชาติซึ่งมันแก้ไม่สามารถแก้ไขได้ภายในเดือนหรือว่าครึ่งเดือนหรือว่าระยะเวลาสั้นๆเพราะนั้นเนี่ยโครงการนี้ยังไงต้องมีอยู่ถึงแม้ว่าผู้ต้องขังจะเพิ่มขึ้นจำนวนผู้ติดยาจะเพิ่มมากขึ้นแต่เราก็ต้องช่วยกัน ถ้าองค์การบริหารส่วนจังหวัดหยุดโครงการนี้ไปเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นโครงการบำบัดฟื้นฟูหรือว่าช่วยเหลือผู้ต้องขังที่ติดยาเสพติดหรือว่าโครงการที่รณรงค์ให้เยาวชน เข้าใจถึงปัญหายาเสพติดเนี่ยถ้าเกิดเราหยุดโครงการนี้ไปมันก็จะเหมือนขาดเฟืองหนึ่งซึ่งจะขับเคลื่อนให้สังคมเนี้ยมันเดินหน้าต่อไปได้ถึงแม้ว่ามันจะเพิ่มขึ้นแต่ว่ามันก็อาจจะชะลอได้บ้างนะครับเพราะนั้นเนี่ยองค์การบริหารจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยพร้อมที่จะทำงานกับ ทุกหน่วยงานของรัฐบาลที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ยังไงแล้วโครงการแบบนี้ยังต้องมีอยู่แล้วก็ต้องทำให้ดียิ่งขึ้นไปอีกครับผม
ค่ะสุดท้ายนี้อยากให้ท่านฝากถึงภาพรวมนะคะทั้ง2ที่ที่ได้ทำมาเนี่ยนะคะเป็นยังไงบ้าง
ครับสำหรับภาพรวมของทั้งเรือนจำอำเภอเมืองที่จังหวัดเพชรบูรณ์แล้วก็เรือนจำอำเภอหล่มสัก นะฮะ ทั้งสองแห่งเนี่ยปีนี้ผมรู้สึกว่า มีความ กระชับแต่ว่าระยะเวลาแห่งความบันเทิงที่จะมอบให้กับผู้ต้องขังเนี่ยยืดออกไปอีกเพราะนั้นหมายความว่าเราได้เตรียมแล้วก็ได้ปรึกษากันว่า เราต้องเอาศิลปินดาราเข้ามาเพิ่มเพื่อที่จะให้เขาอยู่กับความสุขตรงนี้ให้นานที่สุดได้ ในวันนี้ที่เขารอคอยมา1 ปีเต็มนะครับและอีกประการหนึ่งก็คือเราเข้ามาในวันนี้เราจะรู้ปัญหาต่อไปอีกว่าความต้องการที่เขาต้องการในปีหน้าคืออะไร นะครับสถานที่พอไหม ผู้ต้องขังเป็นยังไงชีวิตความเป็นอยู่เป็นยังไงเราต้องอัพเพิ่มอะไรให้เขานะฮะซึ่งเราก็จะเข้ามาดูด้วยตาของ องค์กรเราเองว่าเราจะสามารถทำอะไรเพิ่มให้เขาได้บ้างนะสำหรับภาพรวมก็ผมคิดว่า ก็ดีขึ้นเรื่อยๆทุกปีที่เราพยายามปรับแล้วก็เข้าหาเขาให้ถึงจุดให้ได้ครับผม
ค่ะขอบคุณมากค่ะ ในฐานะที่ท่านเนี่ยคลุกคลีนะคะอยู่ที่นี่เนี่ยนะคะเป็นยังไงบ้างคะสถานการณ์ตอนนี้
ครับ พูดถึงสภาพการปัจจุบันเนี่ย ก็เป็นที่ทราบนะฮะทาง สังคมภายนอกเนี่ย ปัญหายาเสพติดมันมากแล้วก็รุนแรง ก็ในเรือนจำก็เช่นเดียวกันนะครับ ผู้ต้องขังของ ที่เรือนจำอำเภอหล่มสักเนี่ย แม้ว่ากำหนดโทษจะไม่เกิน10 ปี
ค่ะ
ที่นี่นะถึงจะอยู่ที่นี่ได้เนี่ยแต่ก็มี80%เป็นผู้ต้องขังคดียาเสพติด ทั้งหมดนะครับ ยิ่งโดยเฉพาะผู้ต้องขังหญิงเนี่ย99%ของผู้ต้องขังหญิงนะฮะที่เป็นคดียาเสพติด อันนี้ก็แสดงให้เห็นถึงว่า สังคมภายนอกเราเนี่ย อ่อนแอนะครับ ปัญหายาเสพติดเลยเพิ่มมากขึ้น ก็ส่งผลให้เรือนจำเนี่ย ปริมาณผู้ต้องขังก็เพิ่มมากขึ้น ในขณะที่สภาพเรือนจำทั้งบริเวณสถานที่ที่หลับที่นอนที่กิน ก็มีอย่างจำกัดอยู่เหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นก็ เป็นปัญหาในการดูแลผู้ต้องขัง ครับ เพราะความแออัดนั่นเองครับ
ใจไหมคะที่ในทุกๆปีเนี่ยมีผู้ต้องหาเนี่ยเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆมีการหนักใจบ้างไหมคะ
ครับถามว่าหนักใจไหมเนี่ย เราชาวราชทัณฑ์นะครับ
ค่ะ
ในเมื่ออาสาเข้ามา ทำงานด้านนี้แล้วเนี่ยซึ่งรู้ว่ามันงานราชทัณฑ์เนี่ยอยู่กับผู้ขังเนี่ยเป็นงานที่ไม่มีใครอยากทำนะครับ
ค่ะ
เป็นงานที่หนัก งานที่อยู่กับคนที่สังคมเขา ผลักมาแล้วไง
ค่ะ
<laughs> อยู่ในสังคม ไม่ได้แล้วเลยผลักเข้ามาอยู่ในเรือนจำซึ่งเราทราบปัญหาตรงนี้อยู่ถามว่าท้อแท้ไม่ท้อแท้ครับเพราะว่า
ค่ะ
เรารู้ดีว่าภาระของเราเนี่ยเรารับใช้สังคม
ค่ะ
เราทำงานเพื่อช่วยเหลือสังคมอย่างน้อยเนี่ยเอา คนส่วนหนึ่ง สังคมอาจจะมองว่าเขาชั่วหรือไม่ก็ตามแต่ว่าบุคคลเหล่านั้นเนี่ย เขาพลาดพลั้งในชีวิตไม่ว่าเรื่องใดเรื่องหนึ่งไม่ว่าคดียาเสพติดหรือสภาพ
ค่ะ
ปัญหาเศรษฐกิจ
ค่ะ
ที่รุมเร้าเขาหรือว่าเขาขาดโอกาสขาด การศึกษาขาดความรู้อะไรด้วย ร้อยแปดพันเก้าสาเหตุที่ต้องเข้ามาอยู่ในเรือนจำเนี่ย เราต้องยอมรับสภาพตรงนี้เขาได้แล้วก็เราต้อง พัฒนาเขาด้วยนอกจากหนึ่งเราควบคุมให้เขาอยู่กับเราด้วยความเรียบร้อย
ค่ะ
หมายถึงว่าไม่ ก่อเหตุวุ่นวายไม่สร้าง ปัญหากับสังคมอีกในขณะอยู่ในเรือนจำแล้วเนี่ยเราต้องอบรมฝึกวิชาชีพ ให้การศึกษาทางด้านสามัญกับเขา ถึงระดับมหาลัยนะฮะเราประสานกับทางสุโขทัยธรรมาธิราชสามารถเรียนถึงระดับปริญญาตรีได้นะครับส่วน
ค่ะ ค่ะ
เกี่ยวกับด้านอาชีพต่างๆเนี่ยเราก็อบรมทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับเรามีโครงการแต่ละปีเนี่ยเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ
เพื่อจะพัฒนาเขา นอกจากนี้เนี่ย เรื่องทางด้านจิตใจเนี่ย
ค่ะ
ไม่ว่าเขานับถือศาสนาอะไรศาสนาพุทธคริสต์อิสลามเนี่ย
ค่ะ
เราก็ประสานกับองค์กรเกี่ยวกับพระเกี่ยวกับบาทหลวง นะทุกศาสนาเข้ามาพัฒนาจิตใจเขา
ค่ะ
ทุกอาทิตย์นะครับ
แล้วโครงการที่อบจ.ได้จัดขึ้นเนี่ยนะคะในมุมมองของท่านเนี่ยท่านคิดว่ามันมีประโยชน์ยังไงบ้างนะคะกับผู้ต้องขัง
ครับโครงการนี้ก็เป็นโครงการ นับว่าเป็นโครงการที่ดีมากๆโครงการหนึ่งนะครับ เพราะว่า ทำให้ผู้ขังเนี่ยได้รู้สึกว่า ผ่อนคลาย
ค่ะ
แล้วก็อย่างน้อยเนี่ย สังคมภายนอกเนี่ย ผู้ขังรู้สึกว่าสังคมภายนอกเนี่ยไม่ทอดทิ้งเขา ยังให้โอกาสพวกเขายังคอยมาดูแล จัดกิจกรรมร่วมกับทางเรือนจำเนี่ย
ค่ะ
ซึ่ง โดยเฉพาะอบจ.เพชรบูรณ์เนี่ยจัดโครงการนี้ติดต่อมาหลายปีแล้ว ซึ่งถามว่าผู้ขังตามที่เราเห็นบรรยากาศอยู่
ค่ะ
ว่าผู้ขังเขามีความรู้สึกที่ มีความสุขและเป็นกันเองมาก
ค่ะ
มันไม่ได้โหดร้ายไม่ได้ น่ากลัวเหมือนกับที่สังคมภายนอกเขามองถ้าเผื่อ <coughs> เราเนี่ยทุกภาคส่วนนะฮะ โดยเฉพาะหน่วยราชการเองหรือว่าอบจ.เนี่ยเข้ามาร่วมอย่างนี้เนี่ย
ค่ะ
ทำให้ยิ่งเขาเนี่ยมีกำลังใจในการที่จะอยู่ภายในเรือนจำนั่นก็คือทำตัวดีไม่ผิดวินัยเพราะว่าทุกคนผู้ขังทุกคนเขาเป้าหมายสุดท้ายเขาต้องการกลับเข้าไปอยู่ร่วมกับสังคมในเมื่อเขารู้สึกว่าสังคมยังให้โอกาสเขายัง
ค่ะ ค่ะ
ช่วยเหลือเขายังไม่ทอดทิ้งเขาแล้วเนี่ย กำลังใจในการทำความดีแล้วว่าที่จะสู่เป้าหมายวันสุดท้ายที่จะเดินออกจากคุกเนี่ย มันมั่นใจยิ่งขึ้น
ค่ะแล้วก็วันนี้นะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมกิจกรรมนะคะก็ได้ประโยชน์มากมายเลยยังไงก็ต้องขอขอบคุณท่านผบ.เรือนจำมากๆขอบคุณค่ะ